มองดูบนถนน เจอตาคู่ที่ได้จับมือ
เฮ้ยอะไรวะ
มอง
เพลงเราเนี่ย
ดูออกไป มีแต่ภาพของทุกคนพร้อมกันบ้าไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยนี่ใครมาเล่นตรงนี้เนี่ยฮะ เฮ้ยไม่นี่มันเพลงใครนี่มันนี่มันที่เราด้วยเฮ้ยไปอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่นี่กีตาร์เราเราจะมาให้คนอื่นเล่นได้ไงไม่
เดี๋ยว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 ออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
นี่ของเราเอาคืนมานะเฮ้ยเอาคืนมาเลย
ออกไปออกไป
น็อต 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 เฮ้ยน็อต น็อต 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 ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเฮ้ยน็อตน็อตตื่นแล้ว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 
ฮะ เอา
รายการจะมาแล้ว
แน่
ที่นี่หมอชิตจะมาแล้วเออเป็นอะไรไม่ละเมอสลึมสลือเป็นอะไร
มาแล้วเหรอ เอา ก็เมื่อกี้ฝันร้าย
อะไรอะไร
พี่เนมอ่ะพี่เนมอ่ะเอาใครก็ไม่รู้มาเล่นกีตาร์แทนโนตแล้วก็เนี่ยเป็นกีตาร์โนตด้วยนะแล้วก็ทั้งวงเนี่ยก็เล่นอยู่ด้วยกันสนุกกันใหญ่เลยแล้วก็แบบเออไม่สนใจเราเราพยายามเข้าไปแย่งกีตาร์กลับมา
น็อตเหรอ
ก็อะไรก็ไม่รู้มาพูดนู่นพูดนี่อะไรก็ไม่รู้โอ้
ฝันร้ายอะไร ก็มาหาอยู่เนี่ย
เออหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เออใช่ ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยคนนี้เลยที่เล่น
เฮ้ย
อะไร
กีตาร์อยู่เมื่อกี้เนี่ยโพกหน้าโพกหน้าอย่างนี้อย่างนี้เลยเนี่ยดำๆอย่างนี้เลยเนี่ย
อะไรคุณอะไร เนี่ยพี่จะมาลองว่าน้องรู้สึกยังไงเวลาเล่นดนตรี
เออ
เอาแล้วแล้วพี่
มันมองลำบากหายใจก็ลำบากทำทำไมกันเนี่ย
โอ้แล้วแล้วพี่เข้ามาในบ้านผมได้ไงเนะครับ
ก็พ่อแกพาเข้ามา คนบ้าอะไรรายการจะมาแล้วยังหลับอยู่ได้ทำไมดึกเห้รอดึกหรือว่าไง
โอ ไม่ดึกรายการมาช้า
นี่ ท่านผู้ชมมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ
นอนกลางวันนอนกลางวันสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
สัวัส
บ
หนุ่มสวัสดีครับสวัสดี
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผม
สอังท่านนี้คือ
บ
Getsunova ครับใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ครับผม
แล้วผมทดลองดูว่าเฮ้ยเขาโพกผ้าเป็นไงแต่ว่าเนี่ยชีวิตนักดนตรีเนี่ยเวลาทำงานแล้วมันจะนอนไม่ตื่น
อืม
ใช่ไหมเราเป็นใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหบอกว่ากว่าจะตื่นทีนี่ลำบากมากเลยครับผม
นอน นอนเช้า
อ่า
ใช่ฮะ
นี่เป็นวงที่เรารู้จักคุ้นเคยกับเพลงที่มียอดวิวใน YouTube
ใช่ครับผม
เท่าไหร่นะสองร้อยล้านอ่ะ
สองร้อยล้านวิว
ครับผมไกลแค่ไหนคือใกล้
ไกลแค่ไหน
คือใกล้
คือใกล้
ครับ
อ่าผมเชื่อว่าวันนี้ต้องผ่านหูท่านผู้ชมแล้วล่ะ
อือฮึ
วันนี้จะพามาทำความรู้จักเลยพามาที่บ้านของสมาชิกที่ที่เป็นเหมือนเหมือนผู้ผู้ร่วมก่อตั้ง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นหัวหน้าวงด้วย
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
คือคุณนศ
ครับผมรถเองครับผมชื่อประนตคุณประเสริฐครับผม
ชื่อจริงชื่อ ประนศ
ใช่ครับผม
อ่าและนี่คือนักร้องนำ
ครับเนมครับเนมปราการไรวาครับผม
เนมปราการไรวาพี่เอานี้ออกก่อนนะ
เอาได้เอาเลยครับ
<laughs> เริ่มจะลำบากใช่ไหมครับ
ถามนิดเดียว จะโพกทำไมเวลาเวลาแสดง
คือจริงๆเมื่อก่อนวงเราเนี่ยมีมานานนะครับไม่เคยโพกเลยนะครับผมหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบเหมือนแบบเห็นผู้ชายสี่คนเนี้ยเดินมาแล้วแบบจำได้วงที่โพกหน้าเนี่ยวงโพกหน้าเนี่ยอาจจะจำชื่อวงไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับ ไม่ตอนแรกผมนึกว่าคอนเซปต์คุณแบบขั้นเทพคือบอกว่าเราไม่ขายผลงานแม้หน้าตาเราจะหล่อแต่เราไม่ให้ใครเห็น
ไม่ใช่ครับเพราะว่า
เราขายเพลงล้วนๆ
เพราะว่าขายไม่ออกครับหน้าตา
แต่ขายไม่ออกจริง
<laughs> ขายหน้าไม่ออก
เปิดหน้าเปิดหน้ามาหลายเพลงขายไม่
ขายหน้าไม่ออก
เปิดหน้าขายไม่ออกออกทางขายขี้หน้า
ออก
ใช่เอาขายที่หน้าแทน
ใช่ขายที่หน้าจะมากกว่า
ลองปิดดูซิมันจะเป็นไง
ใช่
ใช่ครับผม
อ่าวันนี้วันนี้ผลงานเป็นที่รู้จักคุ้นเคย ถือว่าเยอะแล้วนะสามปีที่ผ่านมา
ครับ ใช่ก็มีอีกหลายเพลงนะครับผมนอกจากไกลแค่ไหนคือใกล้ก็ยังมีเพลงชื่อว่าอยู่ตรงนี้นานกว่านี้
ครับ
คำถามซึ่งไร้คนตอบสองเพลงนี้ก็เพิ่งแตะร้อยล้านไปเมื่อไม่นานนี้เหมือนกันครับ
ไม่นานมานี้ครับ
ครับ
ผมใช่แล้วก็ล่าสุดก็มีเพลงใหม่ชื่อว่าคนไม่จำเป็นซึ่งปล่อยออกมาแค่ประมาณเดือนเดียวก็ได้ประมาณยี่สิบห้าล้านวิวแล้วครับผมก็ถือว่าเร็วมากๆเลยสำหรับวงเราครับ
อืม อือฮึ เร็วมาก
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพามาดูความเป็นมาเป็นไปเริ่มจากบ้านของคนเขียนก่อน
ดีครับ
ได้ครับผม
แล้ววันนี้เราจะเลาะไปทุกบ้าน
มาทุกบ้านเลยครับ ดีครับ
โอเคไหม
ดีครับได้เลย
เอาบ้านนี้ให้รู้จักก่อนมีงานศิลปะเยอะด้วยเพราะอะไร
มีงานศิลปะเยอะครับเพราะว่าคุณพ่อเป็นอาจารย์สอนศิลปะครับผมแล้วก็
อ๋อแล้วเราได้เชื้อนี้มาไหม
ก็ได้มาได้มานิดหน่อยครับได้มานิดหน่อยก็
ได้ได้ น้องเขาก็เขียนวาดรูปเองเหมือนกันมีงาน
อ่า
ก็ได้ด้วย
ศิลปะของตัวเองใช่ทำได้
ใช่
จะไปดูที่ที่คุณแต่งเพลงอยู่ตรงไหนฮะ
อืม
ได้ครับผมอยู่ข้างบนนะครับผมเราเดิน
อ๋อนี่อุปกรณ์เครื่องเขียนเยอะเลยของพ่อใช่ไหม
เดินบนดูบ้าน ใช่ครับผมฝั่งนี้จะเป็นออฟฟิศคุณพ่อเลยก็ว่าได้ครับผม
อ๋อซีกนี้คุณพ่อชอบตัวหนังสือแน่เลย
ใช่ซีกนี้ ตัวหนังสือแล้วก็พวกงานงานกระดาษอะไรเงี้ยครับผมครับผม
ลวดลาย มาบ่อยไหมเนี่ย
ก็ ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยมาบ่อยเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือนนท์เขาจะเรียกเรียกเลยมามาร้องเฮ้ยพี่เนมนนท์แต่งเพลงนี้ขึ้นมามาร้องมาอัด
ครับ
ใช่ครับ
demo ซิอัดกับคอมเขาง่ายๆเลยครับ
อย่างบ้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของของวงด้วยครับผมนะครับอุปกรณ์เวลาเราไปทัวร์อะไรเงี้ยทัวร์เสร็จปุ๊บเราก็จะมามาลงที่นี่มาวางที่นี่อะไรเงี้ยครับผมเก็บของกันที่นี่ครับผม
อ๋ออ๋อเนี่ย ครับ
ครับแล้วก็เนี่ยครับผมขึ้นห้องรถฝั่งนี้เลยครับ
เฮ้ยคุณใช้ลิฟต์เลยเหรอ
ใช่ครับผม
ฮะอ๋อเผื่อคุณพ่อแก่เวลาเงี้ยเหรอ
พี่ มาพี่ดูมาทั้งทีต้องขึ้นลิฟต์ครับ
บ้าอย่าบอกนะว่าเพิ่งทำมาเมื่อวาน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่าเฮ้ยระวังระวังปิดเลย
ออกเป็นสามคนไม่ได้ทางนี้
อ๋อมันไปสามคนไม่ได้
เอาไม่ใช่ไม่
น้ำหนักเกินอ่ะ
แอบขึ้นลิฟต์กันมาใช่ไหม
เอานะยังหนุ่มยัง
ลิฟต์มันเข้าได้แค่สองคน
ยังหนุ่มยังแน่นมันก็อย่างนี้แหละ
ครับ
ก็ต้องเดินจริงๆเราก็เดินขึ้นมา
โอเค
ไม่ดีแล้ว
ก็ได้นะไม่ต้องมา
เชิญฮะ
ผมไม่
รอมัน
เชิญเลยครับ
บุ
เชิญครับ
ทุกที่ อ่า
เอ อ
รู้เลยว่าต้องมีความผูกพันกับอังกฤษ
ใช่ครับผมก็จะ
ใช่อ่าเจ๋
ชอบชอบสะสมพวกแบบว่าภาพปริ้นท์ครับผมปริ้นท์ที่แบบว่าจากปีเก่าๆอย่างเงี้ยพวกนี้นี่ไปซื้อมานี่ประมาณปีแบบหนึ่งเจ็ดทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่า ไปเรียนอยู่อังกฤษกี่ปี
อังกฤษทั้งหมดอยู่แปดปีครับผม
อ๋อแปดปีโอ้ก็ต้องตั้งแต่เด็กเลยดิ
ใช่ ก็ประมาณอายุสิบสี่ครับผมสิบสี่สิบห้าก็ย้ายไปแล้วก็อยู่จนจบมหาลัยเลย
สิบสี่ ยังไม่จบมัธยม
ยังไม่จบมัธยมนดไปตอนประมาณมสามครับใช่
อ่า เนมด้วยป่ะเหมือนกัน
นั่นจบจบปสี่ก็ไปแล้วครับ
โอ้ไปเร็วกว่าอีก
ไปเร็วมากเลยไปเร็วมากอยู่สิบสิบสามปี
เรียนไปเร็วมาก
สิบสามปีจนจบ
ครับ จนจบ
นี่นี่งานงานที่ว่าป่ะ
ใช่ อ่าครับผมก็จะมี
พ่อเป็นครูศิลปะ
อ่า
ลูกก็ วาดรูปด้วยครับผมคือชอบวาดรูปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยโอเคนะ
ดีดีเลย
เฮ้ยดูดีนะดูดีนะเป็นเป็นคนที่ ถือว่าห้องนอนเรียบร้อยมากนะครับสำหรับชายโสด
ต้องต้องขอบคุณ
หรือสร้างภาพครับคุณ
ต้องขอบคุณแม่บ้านครับผมคุณคุณแม่บ้าน
ครับใช่ไหม แค่พูดกับแม่บ้านว่า
ดูแลได้ดีมากครับผม
เออเดี๋ยวรายการมาถ่ายช่วยอย่าให้มัน
บอกว่ารีบเก็บเลยนะที่แบบรกๆทั้งหลายเนี่ยรีบเก็บเลยนะเดี๋
เก็บทุกอย่าง
<laughs> อ่า
ยวแบบพี่นี่หมอชิตมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผูกพันกับงานศิลปะ ผูกพันกับอังกฤษผูกพันกับดนตรี
แล้วก็อันนี้ครับผมมีอันที่ผูกพันกับวงด้วยครับผมใช่ครับผมเพราะว่าแผ่นเนี้ยครับผมเป็น
ผูกพันกับวง
draft แรกเลยครับผมของเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ครับผม
อ๋อนี่ตอนคุณแต่งเหรอ
ใช่ครับถ้าลองอ่านเนื้อดีๆจริงๆมันแทบจะต่างจากอันที่ร้องอยู่ทุกวันนี้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมใช่ครับ
อันนี้ท่อน B นี่ท่อน C
ใช่ครับผมแล้วมันก็จะมีเนี่ย
แล้วอันนี้มีรอยแก้ด้วย
อันนี้เป็น draft แรกที่แบบว่าตอนนั้นนะเขียนแล้วก็ต้องกลับมาแก้อย่างเงี้ยแล้วโชคดีเรายังเก็บไว้
แต่งจาก
ตอนนั้น
แต่งจากชีวิตเราหรือใครหรือยังไง
ส่วนใหญ่เราไม่ชอบแต่งจากชีวิตตัวเองครับเพราะมันจะอินเกินไปพออินลงไปแล้วแบบเวลาเราฟังอีกทีรู้สึกมันไม่ได้อาจจะไม่เพราะขนาดนั้นแต่แบบว่าคือถ้าเราอารมณ์นั้นเรากำลังอกหักอย่างเงี้ยเรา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 อ่านเนื้อนี่โอ้ยโคตรใช่โคตรอินแต่ว่าเพราะเราอกหักอยู่
อ่าสมมติ เพราะเราอกหักอยู่อ๋อว่าแต่งจากเรามัน
ใช่
เดี๋ยวจะเอียงเอ็นไปทางเชื่อในตัวเองมากไป
อ่าใช่แต่พอเราเอาไปให้แบบพี่เนมร้องพี่เนมอาจจะโอเคมันก็เพราะแต่มันไม่ได้ยังยังได้อีกยังไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราถอยออกมาดีกว่าเขียนเรื่องคนอื่นตัวเองจะได้เป็นกลางอย่างเงี้ยครับผมจะได้
ที่เขียนเขียนนี่คนอื่นหมดเลย
คนอื่นหมดเลยครับใช่ครับผม
อ๋อ
เรื่องของเพื่อนๆก็มีบ้างครับผม
มีเรื่องของเขาไหม
ของพี่เนมไม่ค่อยมีนะแต่ว่าพี่เนมจะรู้สึก
คือไม่มีอ่ะแต่คือคุณน้องเขาบอกไม่ได้ไม่ได้อะไรจากเนมแต่เหมือนถึงว่าทุกเพลงที่ที่นดแต่งให้เนมร้องเนี่ยก่อนที่ก่อนที่จะเข้าห้องอัดทุกครั้งอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
บังเอิญจะเป็นเรื่องบังเอิญที่มันจะตรงกับจังหวะชีวิตส่วนตัวของเนมเสมอครับ เพราะฉะนั้น
อ่าเลยอารมณ์ใช่เลย
จริงๆใช่เลยตลอดเลยทุกทุกเพลงที่ที่เข้าห้องอัดคืออารมณ์แบบเฮ้ยได้เลยอ่ะเพราะเพลงนี้มันตอนนี้มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้นี่ก็
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เนมก็เจ้าพ่ออกหักจริงเลยดิ
จะพ่ออกหักจริง
โอ้โห
หรือว่าเขาไม่เคยแต่งเพลงแบบสมหวังให้ผมเลยสักสักเพลง
งั้นคุณก็ต้องบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ช่วยแต่งเพลงแบบว่าสมหวังดีๆให้ร้องหน่อย
ได้ไหม
เออเพราะว่าตั้งแต่แต่งมาก็เศร้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผมชีวิตก็แย่ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เศร้าเลยแล้ว เพลงล่าสุดแล้วชีวิตแย่ขึ้นเพลงล่าสุดนี่แย่สุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
จริงว่า
จริง
ล่าสุดชื่อเพลงว่า
คนไม่จำเป็นครับผม
เจ็บ
และ
<laughs> ไม่จำเป็นกลายเป็นผมเนี่ยแหละเป็นคนไม่จำเป็น
กลายเป็นคนคนนั้น
เออ
อ๋อเขียนเพลงตรงไหนอ่ะห้องทำงานห้องทำงาน
เขียนเพลงอ่ะห้องทำงานจะเป็นฝั่งนี้ครับผม
ถอยเลยถอยไปทางไหนครับ
ครับเชิญเลยครับ
โอ้น่ารักเฮ้ยเหมือนสตูดิโอ
ใช่เป็นเหมือน
จิตรกรอะไรไปด้วยเลยนะ
จะไม่เหมือนห้องอัดเพลงทั่วๆไปครับผมจะเป็นห้องห้องที่เหมือนว่า
เฮ้ยโอเคเลยนะ นี่ไอ้นี่นี่คราวที่ว่าตัวตลกที่ว่า
อ่าใช่เป็นตัวตลก
นี่เป็นตัวตลก
คือคุณชอบ
ครับผม ใช่เนี่ยแต่ก็แน่นอนครับทุกวันนี้แทบไม่ได้วาดแล้วครับเพราะว่า <laughs> ทำดนตรีซะส่วนใหญ่ครับผมมานั่งแต่งเพลงนั่งแบบทำเพลงเนี่ยก็คือทำจากห้องนี้เลย
ใช้เวลานานไหมเพลง
โหนานเนอะแต่งจริงก็เรียกว่านานมากนะครับผมสมมุติว่าได้ฮุกหนึ่งมาอย่างเงี้ยกว่าจะตัวเรื่องตัว ส่วนที่เหลือมันประกอบร่างกันเนี่ยเป็นสองเดือนครับแต่ละเพลงนะครับผม
จริงๆแล้วน้องเขาจะให้ความสำคัญสำคัญกับทุกๆคำ
ครับ
คือมันต้องคำนี้อยู่ตรงนี้เพราะเหตุผลนี้เพื่อเพื่อเล่าเรื่องให้มันแบบเล่าเรื่องให้แบบแบบว่าคนเข้าใจ
ครับ
มากที่สุดอะไรเงี้ย
เข้าไปแต่ผมเนี่ย
คุณเป็นคนขยันคิดอะไรก็เขียนมากเลยนะ
ใช่ผมเป็นคน
อืม
คือ notepad อันใหญ่ที่สุด
บ้า Post-it ครับผม
<laughs> Post-it แบบยักษ์
ของยี่ห้อ Post-it
อยาก
ในเมืองไทยใครนำเข้า Post-it รบกวนนะครับ
เอาดูหน่อย
เอามาให้ขายด้วยนะครับผม
เนื้อเพลงใช่ไหมเนี่ย
เนื้อเพลงครับเนื้อเพลงหรือบางทีก็เนี่ยเป็นแค่หัวข้อ
คือเป็นคำก็เอา
เป็นคำก็เอาครับเขียนอะไรได้นึกอะไรได้เขียนเข้าไปเลยครับ
เวลาแต่งไม่ต้องเอาสมาชิกมาเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
นั่งทำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไม่ไม่มีใครมายุ่ง
ไม่ต้องใช่ไหม
ต้อง
กับเขาเขา
ไปเจอกันตอนไหนอะ
เสร็จแล้ว
เราเขียนเสร็จแล้วพี่เนยก็ปึ๊บมาเดี๋ยวเราอัด demo กันทำ demo กันที่ในคอมเครื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนจะไป
อืม
นะ
สตูดิโอใหญ่ของบ้านพี่พลอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
ใช่ก็จะเป็นระบบของ Getsunova จะประมาณนี้ครับ
คือ
โอเคเราเจอสองคนแล้วนะครับอีกสองอยู่ที่ไหนครับ
สองอยู่ที่ไหนพี่เนม
อยู่ที่ห้องดนตรีของเราครับผมอยู่แถวทองหล่อ
ไปได้ไหมครับ
ไปได้ครับไปได้เพราะว่าเราเข้าเข้าออกที่นั่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
นั่นแน่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปแล้วจะรู้ว่าทำไมครับ
โอเคไปเลยงั้นไปเลย
โอเคครับครับครับไป
โอเค
มาถ้าแกไม่ออกมาพี่จะโดดน้ำเดี๋ยวนี้ นาที
แล้ว เฮ้ยเพลงต่อไปอ่ะถ้าเงียบอีกอ่ะพอแล้วนะพอแล้วจริงๆคือ ไปไปไปทำธุรกิจไปไปขายขนมต่อดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่คงไม่ใช่เส้นทางของเราแล้วอาชีพเนี้ย
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะ รักเธอแค่ไหนเพราะคนไม่จ